คนที่เป็นเบาหวานมีโอกาสเกิดการติดเชื้อโควิด -19 ได้สูงกว่าคนธรรมดาถึง 2 เท่า และมีโอกาสที่จะเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 สูงกว่าคนธรรมดาถึง 3 เท่า ที่น่ากังวลมากไปกว่านั้น คนที่เป็นเบาหวานประมาณ 3 ล้านคนในประเทศ กว่า 2 ล้านคนไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ระดับน้ำตาลในเลือดสูงส่งผลต่อประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันทำให้ไม่สามารถต้านโควิด -19 ได้ ความรุนแรงของการติดเชื้อก็จะมากขึ้น และหลังจากการอักเสบติดเชื้อระดับน้ำตาลในเลือดจะสูงขึ้นสูงขึ้น ก็จะยิ่งส่งผลให้ระดับภูมิคุ้มกันลดลง ดังนั้นความรุนแรงของการติดเชื้อยิ่งมากขึ้น ถ้าไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ คนที่เป็นเบาหวานจะมีโรคร่วมอย่างอื่น เช่นโรคอ้วน โรคความดันโลหิตสูง ต้องควบคุมโรคเหล่านี้ด้วย เบาหวานถ้าไม่อยากให้อาการรุนแรงขึ้นหรือติดเชื้อง่าย รักษาให้ต่อเนื่อง ควบคุมและป้องกันอย่างเต็มที่ ควบคุมการรับประทานอาหารและรับประทานอาหารที่ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ทานผักหรือไฟเบอร์ให้มากขึ้น และอย่าลืมดีท็อกระบบทางเดินอาหารนะคะ เพื่อกระตุ้นและปรับสมดุลของระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ที่ลำไส้ 80%